ทุกคนพอดีวันนี้หนิงค่ะ ได้แป้งสำเร็จรูปที่ทำไข่นกกระทาหรือว่าบางคนก็เรียกขนมไข่เต่าเนี่ยค่ะ พอดีได้มาก็เลยมาปั้นเป็นลูกๆลองทอดดู ว่ามันจะฟูเหมือนที่ ร้านเขาทำขายหรือเปล่า เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ ว่ามันจะฟูไหม กรอบไหมนะคะ ทุกคนเทคนิคนี้มันใช้ได้จริงๆค่ะ เพราะว่าพอเราคลึงแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ รู้สึกว่าขนมมันจะฟูขึ้นค่ะ ลูกมันก็จะกลมสวย เดี๋ยวเราจะมาพักให้เย็นแล้วจะมาดูกันนะ ว่ามันจะกรอบหรือเปล่านะคะ ทุกคนตอนนี้กำลังพักให้เย็นเพื่อสะเด็ดน้ำมันหน้าตาดีมากเลยค่ะ เหลือแต่จะชิมนะ เดี๋ยวหนิงค่ะจะชิมให้ดูว่ามันจะกรอบเหมือนที่เขาขายหรือเปล่าจ้า นี่เลยจ้าทุกคน สรุปว่า ไม่สำเร็จจ้ะ มันไม่กรอบ มันอร่อยอยู่นะ แต่ว่า มันเหี่ยว วันนี้เราทำภารกิจไม่สำเร็จค่ะทุกคน บ๊ายบาย